มีคำถามสำคัญครับในวิกฤตของอียิปต์ว่าทหารเนี่ยกองทัพเนี่ยเป็นกลางจริงหรือเปล่า ตอนแรกๆก็มีคนเชื่ออย่างนั้นและกองทัพเองก็พยายามจะออกแถลงการมาเพื่อจะบอกว่าอยู่ข้างผู้เรียกร้องสิทธิทางการเมือง แต่เหตุการณ์เมื่อคืนที่ผ่านมานั่นก็คือคืนวันพุธมีการปะทะกันระหว่างผู้ต่อต้านประธานาธิบดีมูบารักกับกลุ่มคนที่อ้างว่าสนับสนุนมูบารักกลางจัตุรัสเทเรเนี่ยมีข้อสังเกตใหม่ว่าทหารจริงๆนี่อาจจะไม่เป็นกลางแล้วก็ได้เพราะว่ากลุ่มผู้ที่ต่อต้านผู้ต่อต้านเนี่ยขี่ม้ามาก็มีขี่อูฐมาก็มีมากันเป็นหลายสิบมากันเป็นคันรถสามารถลุยเข้าไปถึงจุดของการชุมนุมนี่อย่างไม่มีปัญหาเลยเนี่ยเขาบอกว่าทหารจะต้องให้ท้ายอยู่ตำรวจอาจจะเกี่ยวข้องด้วยก็ได้ อย่าลืมนะครับว่าตั้งแต่เกิดเหตุการณ์การชุมนุมมานี่ก็สิบวันเข้าไปแล้วเนี่ยทหารบอกว่าไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวตำรวจนี่หายไปเลยในหลายๆจุด ทหารบอกว่าตัวเองนั้นจะไม่เข้าข้างใดข้างหนึ่งจะเป็นกลางและจะอยู่ข้างผู้เรียกร้องสิทธิอันชอบธรรมด้วยซ้ำไป แต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นทำให้เห็นว่าทหารอียิปต์นั้นอาจจะกำลังเล่นการเมืองก็ได้นั่นก็คือว่าปล่อยให้มีการปะทะกันจนกระทั่งเกิดความวุ่นวายจลาจลถึงขั้นที่ทหารจะอ้างว่าความไร้เสถียรภาพนี้ทหารไม่อยากจะอยู่เฉยได้ก็จะยกกองกำลังเข้าไปเพื่อจะจัดการซึ่งอาจจะแปลว่าหนึ่งอาจจะอยู่เบื้องหลังประธานาธิบดีมูบารักก็ได้หรือสองอาจจะยึดอำนาจเอง เพื่อที่จะให้ทหารนั้นมีกองกำลังที่จะปกครองบ้านเมืองต่อจากมูบารักก็ได้เพราะว่าแกนนำสำคัญของฝ่ายประท้วงเนี่ยตั้งข้อสังเกตครับในเหตุการณ์คืนนั้นว่าเอ๊ะทำไมกลุ่มที่มีก้อนอิฐก้อนหินมีไม้แล้วตอนหลังเนี่ยมีระเบิดโมโลทอฟค็อกเทลโยนเข้าไปด้วยเนี่ย โดยที่ทหารไม่เข้ามาสกัดกั้นเลย คำถามคืนนั้นเนี่ยมีคำถามเดียวครับว่าทหารอยู่ไหนทหารอยู่ไหนตำรวจนี่เขาเลิกพึ่งเลิกพาแล้วล่ะครับเพราะว่าตำรวจของอียิปต์ถูกมองว่าโกงฉ้อฉลอย่างยิ่งแต่เขาบอกว่าทหารอย่างน้อยที่สุดเนี่ยเกิดเหตุการณ์อย่างนี้จะต้องสกัดกั้นไม่ให้มีการปะทะกันเพราะว่าผู้ชุมนุมเขาอ้างมาตลอดครับว่าเขาชุมนุมอย่างสันติไม่มีเรื่องของการใช้อาวุธไม่มีของการปะทะไม่มีความรุนแรงใดๆทั้งสิ้นแต่พอมีกลุ่มคนซึ่งบางคนก็ถูกจับได้นะครับว่าเป็นตำรวจนอกเครื่องแบบบางคนก็บอกว่าเป็นญาติของตำรวจที่น่าสังเกตคือว่านักข่าวหลายสำนักเนี่ยเป็นเป้าของการถูกโจมตีแปลว่ามีการวางแผนมาอย่างดีว่าไม่ต้องการให้นักข่าวเหล่านี้รายงานสิ่งที่เกิดขึ้นในกรุงไคโรและหลายๆเมืองเนี่ยไปสู่ โลกข้างนอก ฉะนั้นไม่ใช่เป็นกลุ่มคนเพียงแต่ว่าฉันสนับสนุนประธานาธิบดีมูบารักฉะนั้นฉันมาแสดงความคิดเห็นเท่านั้นแต่เป็นกลุ่มคนที่ถูกจัดตั้งเพื่อที่จะสร้างความโกลาหล บทบาทของกองทัพอียิปต์ตั้งแต่คืนนั้น ก็ถูกตั้งข้อสงสัย แล้วก็น่าที่จะเป็นประเด็นสำคัญจากนี้ไปครับเพราะว่าท้ายที่สุดเนี่ยอียิปต์ยังต้องพึ่งพากองทัพความเปลี่ยนแปลงใดๆทางการเมืองนั้นถ้ากองทัพไม่เอาด้วยไม่สามารถจะเกิดขึ้นได้ครับนี่คือคำถามทหารยังอยู่ข้างมูบารัก หรือว่าทหารอยู่ข้างประชาชนหรือทหารเป็นกลางคำว่าเป็นกลางของทหารอียิปต์นั้นแปลว่า กำลังรอจังหวะ เพื่อตัวเองจะเข้าไปยึดอำนาจใช่หรือไม่ นี่เป็นคำถามที่รอคำตอบครับ